ทีนี้เรามาดูการเปิดสัญญาใหม่นะครับ การเปิดสัญญาใหม่มีปุ่มให้ใช้อยู่ด้วยกันสามปุ่มก็คือ เปิดสัญญาใหม่แบบรายวันรายสัปดาห์และก็รายเดือน ซึ่งทั้งสามแบบนี้เนี่ยเราได้กำหนด ไว้ในค่าเริ่มต้นแล้วว่าแต่ละแบบนั้น จะมีการคำนวณดอกเบี้ย ในแบบใดนะครับ ยกตัวอย่างการกู้ใหม่รายเดือนละกัน นะเมื่อเราเปิดกู้ใหม่รายเดือนเนี่ย ก็จะเห็นว่าการเปิดสัญญานั้นเป็นการเปิดสัญญาแบบที่สี่ นั่นก็คือการ กู้แบบดอกคงที่นะครับแล้วก็คำนวณดอกตอนเปิดสัญญาครั้งเดียวนั่นก็คือ Finance นั่นเองแบบ Finance นะครับ การใส่ข้อมูลกู้เนี่ย จริงๆโปรแกรมต้องการแค่สองช่องก็คือยอดกู้กับจำนวนงวดนะ สมมุติว่าลูกค้าเข้ามากู้เงิน หนึ่งแสน บาท นะครับแล้วก็เป็นเวลายี่สิบสี่งวดนะยี่สิบสี่งวดก็คือยี่สิบสี่เดือนเพราะว่าอันนี้เป็นสัญญาแบบรายเดือน นะครับโปรแกรมก็จะคำนวณ ตั้งค่าให้หมดเลยนะครับว่าวันที่ทำสัญญาคือวันไหนนะครับและวันสิ้นสุดสัญญาคือวันไหนนะครับและชำระงวดแรกเมื่อไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้เครื่องคำนวณ อัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับว่าจะต้องเอ่อผ่อนงวดละเท่าไหร่แล้วก็ยอดชำระตลอดสัญญาเป็นยังไงนะครับก็กดปุ่มมีให้เลือกระหว่างแคลหนึ่ง แคลสอง แคลสาม นะฮะ ค่าที่ได้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ ไม่มากนะทั้งนี้ การ การคำนวณในแต่ละแคลเนี่ยขึ้นอยู่กับรูปแบบของการกำหนดเงื่อนไข วันต่อวันต่อเดือน สัปดาห์ต่อปีหรือจำนวนวันต่อปีอะไรต่างๆซึ่งบางที่จะ set up ไม่เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ละแคลเนี่ยเราเข้าไปดูได้ที่ใน Excel ที่เราเตรียมไว้ให้ นะครับสมมุติว่าผมใช้แคลสองแล้วกัน นะพอเรากดแคลสองโปรแกรมก็จะคำนวณออกมาให้เลยว่า ลูกค้าจะต้องชำระต่องวดเป็นเงิน เจ็ดพัน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับค่าดอกเบี้ยต่อเดือนหรือดอกเบี้ยต่องวดคือ สองพัน ธรรมเนียมก็คือ หนึ่งพัน นะครับรวมแล้วตลอดสัญญาชำระเป็นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปด บาท นะครับอันนี้โปรแกรมคำนวณมาให้เสร็จ การจัดการกู้อะไรต่างๆเราสามารถที่จะ คีย์เข้าไปได้นะครับ เช่นเรามีการจัดการกู้ ห้าพัน บาทเราก็ใส่เข้าไป นะมันก็จะเข้าไปรวมในยอดปล่อยกู้เลยนะครับหรือเราจะ ไม่เอาไปรวมก็ได้นะครับก็เพียงแต่แค่ติ๊กตรงนี้ออกแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเก็บเงินเขา ห้าพัน บาท นะครับในกรณีก็คือเราจ่ายเขาเต็มนั่นเองแต่ว่าเป็นยอดปล่อยกู้เท่านี้นะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ผมไม่ใส่ละกัน ต่อไปก็ นะฮะ ข้อมูลผู้มากู้นะเราก็กดปุ่มนี้นะครับค้นหาเพื่อมาใส่เพื่อไปค้นหาจากข้อมูลลูกค้า นะครับโปรแกรมก็จะวิ่งไปที่ข้อมูลลูกค้า สมมติว่า นายจิรวัฒน์เป็นผู้กู้นะครับเราก็กดแล้วเราก็กดออกข้อมูลของนายจิรวัฒน์ก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นพอมันเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแก้ไขอะไรต่างๆตรงนี้ได้ นะครับ ที่อยู่อะไรต่างๆหรือรายละเอียดอื่นๆอะไรใส่เพิ่มเข้าไป ผู้ค้ำประกันมีไหมถ้ามีเราก็ค้นหามาใส่เหมือนกันนะครับไปดึงมาจากข้อมูลลูกค้าเหมือนกัน นี่เราเอาคุณนงนุชแล้วกัน นะคุณนงนุชก็จะเป็นผู้ค้ำให้ โอเคนะครับ ถ้าการกู้นะของเราเป็นแบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเราก็กดหลักทรัพย์ค้ำประกันตรงนี้ได้เลย นะครับเราก็ใส่หลักทรัพย์ตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเป็นโฉนดที่ดินเลขที่เท่าไหร่หรือทะเบียนรถเลขที่เท่าไหร่อะไรยังไง และถ้ามีรูปนะครับเราก็สามารถที่จะสแกนเอกสารเข้าไปเก็บได้เลยนะครับหรือถ่ายรูปจากเว็บแคมก็ได้หรือจะไปค้นหาจากโฟลเดอร์ก็ได้ มีเก็บทั้งหมดด้วยกันสามรูปนะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดจัดเก็บเท่านั้นเอง นะครับโปรแกรมก็จะจัดเก็บข้อมูลสัญญานี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะดูรายงานได้แล้วนะครับในรายงานก็จะประกอบไปด้วย สัญญากู้สัญญาผู้ค้ำแล้วก็บันทึกข้อตกลงแนบท้ายสัญญานะครับแล้วก็การลูกหนี้นะเรามาดูทีละอันเลยแล้วกันนะครับเรามาดูสัญญาเงินกู้ก่อนนะครับ สัญญาเงินกู้ก็ จะออกมาเลยโดยอัตโนมัติโดยที่ข้อความอะไรต่างๆนั้นก็เป็นข้อความที่ คัดลอกมาจากสัญญาเงินกู้มาตรฐานทั่วๆไปนะครับแล้วก็ฟิลด้วยชื่อ ของผู้กู้นะครับผู้ให้กู้แล้วก็ยอดเงินดอกเบี้ยอะไรต่างๆนะครับ นะยกตัวอย่างเช่นนะผมขยายนิดนึงจะได้อ่านออกเอาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแล้วกัน นะครับ ก็ เป็นดังนี้นะครับ โดยหนังสือฉบับนี้ข้าพเจ้าอะไรต่างๆนะครับเห็นไหมฮะมันจะดึงมาเลย ชื่ออายุเลขที่บัตรบ้านเลขที่ใช่ไหมฮะดึงมาเรียบร้อยเราจะเรียกว่าผู้กู้ฝ่ายหนึ่งกับนะครับบริษัทนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของบริษัทจะเป็นบุคคลก็ได้นะแล้วแต่เราตั้ง ในฐานะผู้รับมอบอำนาจอยู่เลขที่อะไรต่างๆนะผู้กู้ยืมเงิน นะ จากผู้ให้กู้เป็นเงิน หนึ่งแสน บาทเห็นไหมฮะ ก็มีข้อความกำกับตัวอักษรกำกับด้วยนะครับกำหนดชำระดอกเบี้ย ร้อยละยี่สิบสี่ค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งนะครับ แล้วก็แบ่งชำระเป็นงวดรวมยี่สิบสี่งวดเริ่มชำระ วันแรกสิบเก้ามกราอะไรต่างๆก็เลื่อยมานะฮะ จนกระทั่งจบ และข้างล่างก็จะเป็น ลายเซ็นต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นสัญญาเงินกู้นะครับ มาดูสัญญาค้ำประกันนะครับเนื่องจากเรามีผู้ค้ำประกันก็จะมีสัญญาค้ำประกันด้วย นะก็จะคล้ายๆกันนะสัญญาค้ำประกันก็เป็นการทำระหว่าง ผู้ให้กู้กับผู้ค้ำประกันแค่นั้นเอง นะครับ เรามาดูนิดหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมครับอันนี้ก็จะเป็น ชื่อผู้ค้ำนะครับกับผู้ให้กู้นะครับ ก็จะข้อความคล้ายๆกันอันนี้เราก็ใช้ข้อความมาตรฐานของสัญญาค้ำประกันนั่นเองนะข้างล่างก็จะเป็น ผู้ค้ำประกันนะครับแล้วก็พยาน ผู้กู้นะครับอะไรต่างๆผู้ให้กู้เรียบร้อย นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นบันทึกข้อตกลงนะบันทึกข้อตกลงก็จะเกี่ยวกับ เรื่องในกรณีที่ผิดนัด นะชำระก็จะต้องมีอัตราค่าปรับค่าอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะโชว์อยู่ใน รายงานกู้เหมือนกันนะอะไรอะไรบันทึกแนบท้ายสัญญาเห็นไหมข้าพเจ้านายจิรวัฒน์ผู้กู้นะครับ ข้าพเจ้ายินยอมชำระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ก็บลาบลาบลาอันนี้ก็แล้วแต่ที่เราเซตเอาไว้นะครับ และเช่นเดียวกันข้างล่างก็จะมี รายชื่อต่างๆนะครับ อันนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือการ์ดลูกหนี้การ์ดลูกหนี้เรามีให้สองแบบนะลองลองมาดูแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งนี้จะแสดงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ลองมาดูกันนะข้างบนก็จะเป็นเรื่อง การ์ดต่างๆชื่อนะครับวันทำสัญญาวันหมดอายุวงเงินกู้งวดชำระอะไรต่างๆนะครับเนื่องจากนี้มันเป็นแบบ Finance ก็คือ อ่าค่างวดแต่ละงวดถูกกำหนด fix ไว้ตายตัวเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะ run มาเรื่อยๆนะถ้ามีสองแผ่นมันก็จะมีสองแผ่น แบบที่สองนะก็จะเป็นแบบกระชับนิดนึง นะ คล้ายๆกันนะครับมีข้อมูลมีอะไรต่างๆมีหัวบริษัทด้วยอันนี้ นะครับ มันก็จะโชว์ออกมานะจนกระทั่งจบสัญญา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการ ปล่อยกู้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดสัญญานะครับที่แก้ไปแล้วเราก็กดเปิดสัญญาตรงนี้ได้เลยพอเรากดเปิดสัญญาเราก็จะหาจาก หาสัญญาจากอะไรก็ได้เช่นหาจากเลขสัญญาหาจากบัตรประชาชนของผู้กู้หาจากชื่อนามสกุลของผู้กู้ก็ได้ นะครับลองหาจากเลขสัญญาแล้วกัน นะอันนี้ก็คือสัญญาที่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้ นะมันก็จะ ออกมาที่หน้าตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าสัญญาที่เปิดไปแล้วเนี่ยเราจะอนุญาตให้ แก้ไขหรือเปล่านะให้ใครแก้ไขไม่ให้ใครแก้ไขก็ได้นะครับ คนแก้ไขสัญญาหลังจากที่สัญญาเปิดไปแล้วก็ต้องมีสิทธิ์ในการแก้ไขด้วยนะครับการแก้ไข ข้อมูลสาระของสัญญาหลังจากสัญญาเปิดไปแล้ว ก็จะค่อนข้างที่จะอันตรายนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะกำหนดสิทธิ์นี้ให้กับ พนักงานทั่วๆไป นะเราก็สามารถแก้ไขได้เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยเราก็กดจัดเก็บ เรียบร้อย